วันนี้นะครับเรามาพบกับ revo เป็นรถตอนเดียวนะครับ แต่ที่เด็ดอยู่ที่เครื่อง 2008 แล้วก็ระบบ 4 Wheel Drive จะเห็นว่าคันนี้ครับ สูงกว่ารถปกติก็คือ ล้อนะครับจะมีความสูงกว่ารถปกติ อันนี้เขานิยมที่จะไปใช้กันใน ไร่ในสวนนะฮะเกษตรกรนิยมเลยนะครับเพราะว่า ระบบขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้นะครับมีกำลัง ที่จะสามารถ เข้าในป่าในสวนได้ดีนะครับอันนี้ก็เสนอเลยครับ ราคานี่บอกเลยนะครับไม่แพง 704,000 บาทถ้าเป็นสีขาวลดลงอีก 7,000 บาทนะครับ มีเกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับมีหน้าจอ มีเบาะหนังพร้อมนะฮะอันนี้ก็เหมาะกับ
อันนี้เขาเรียกป้ายอะไรพี่วสันต์
คนที่ต้องการ ป้าย CO2 ครับก็เป็นป้ายเรื่องโชว์เรื่องของ มลภาวะทางอากาศว่าปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อย
ส่วนมากลูกค้าจะดูไหมครับป้ายนี้ป้ายนี้ก็เหมือนกับไอ้
<laughs> ส่วนใหญ่ลูก
ป้ายติดฉลาก
ใช่ก็มีบางท่านอาจจะ
ข้างฉลากขวดยาใช่ไหม
มีบางท่านอาจจะดูครับมีบางท่านก็มีแล้วแต่ความสนใจครับมีทั้ง อันนี้มีทั้งระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัย3จุด นะครับระบบความปลอดภัยก็พร้อม นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ ติดต่อได้ตาม ชื่อเพจเลยนะครับ ตัวนี้ มีระบบ diff lock ด้วยนะครับ diff lock คือล็อกล้อ2ล้อให้วิ่งเท่ากันในลักษณะที่ เวลาเขาเข้าป่าแล้วก็มีล้อหนึ่งล้อใดลอยขึ้นล้อหนึ่งล้อใดติดนะฮะ ก็สามารถตะกุยไปได้แค่ล้อใน4ล้อนี้ล้อหนึ่งล้อใด ติดกับถนนนะฮะก็สามารถที่จะตะกุยไปได้
ไม่ใช่เฉพาะล้อหลังคู่นะพี่วสันต์
ใช่เพราะอันนี้ทั้ง4 ล้อเลย
สี่ล้อเลยใช่ไหมครับ ครับผม
ล้อไหนที่สามารถติดตะกุยที่ดินได้ก็ สามารถที่จะ ผ่านอุปสรรคไปได้ครับ
ครับ
มีไฟเบรกอยู่ที่ ระบบ ก็ใช้งานง่ายครับ มีตัวล็อกแข็งแรง
ครับ เหมาะสำหรับสายลุยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2008
ก็ประหยัดน้ำมันครับ
ครับ ปีนเขา ขนเขาเรียกว่า ขน อะไรเกี่ยวกับการเกษตร
ใช่
สำหรับขึ้นภูขึ้นเขาขึ้นดอย
ที่อยู่ที่ ใช่พื้นที่ที่
ครับ
ยากกับรถ
ครับ
ธรรมดาที่จะขึ้นไม่ได้แต่คราวนี้เป็น 4 wheel drive มันจะขึ้นไม่ได้
ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์มีกำลังถึง204แรงม้า
อืมครับครับ
นะเครื่องยนต์ 2,800นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมทั้งทนด้วยครับ
ครับผม ครับ
ก็คิดว่า ถ้าได้ตัวนี้ไปนะสามารถใช้
ครับ
ใน กิจการของท่านได้ ครับทั้งอึดทั้งทนครับ
ก็ พอดีล็อกประตูไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายภายในให้เพื่อนๆดู โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ส่วนท่านอื่นที่สนใจรถรุ่นไหนจะให้รีวิวนะครับกรุณา ฝากข้อความไว้ด้านล่างได้เลยครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ประสานครับสวัสดีครับ
ในคอมเมนต์ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลย
ครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ